งั้นผมต้องถามนี้ครับว่าจากวันที่เป็นคนที่เรียน
ค่ะ
CFP ไปสอบ
ค่ะ
CFP ถูกไหมครับ
อ่า
จนวันหนึ่งเป็นนักวางแผนการเงิน CFP ด้วย
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงิน
ค่ะ
ซึ่งดูแลการให้คุณวุฒิวิชาชีพกับนักวางแผนการเงิน CFP ในประเทศไทยถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณนฤมลคิดว่าหรือว่าคุณลูกหมูอะครับคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย นักวางแผนการเงินนะครับ มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญยังไงบ้าง
อ่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราอ่ะต้องบอกว่าเราไม่มีระเบียบวินัยในการจัดการเรื่องการเงินดูตั้งแต่ตัวเองเราไม่ได้ถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก ไม่ได้ถูกสอนเราถูกสอนว่าให้ใช้เงินอย่างไร อยากได้นู่นได้นี่ให้กู้เงินงั้นนักวางแผนการเงินนะคะก็จริงๆแล้วแค่มาจุดประกายว่าเออสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะมีอะไรบ้าง คุณมีจุดอ่อนเรื่องอะไรบ้าง คุณจะต้องดำเนินชีวิตอะไร เป้าหมายคุณมีอะไร แล้วคุณรับได้ในความเสี่ยงขนาดไหน คือหาจุดอ่อนนะคะ แล้วก็หาโอกาส นักวางแผนการเงินจะเป็นตัวชี้ทั้งหมด